เบิ่งคักว่าเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ว่าซั่นพุ่น ว่าเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ มันควัดขี้ดินทรายครับผม ตอนนี้ก็พุ่นครับ ใหม่ๆ เลย ว่ามันภูบนท้องพี่น้องพุ่น มันควัดขี้ดินทราย โอ้ บรรยากาศตะเวนบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย หนุ่มบ้านป่ามาพ้อแนวนี้กะบ่อยากไปแล้วครับกรุงเทพฯ นี่ ว่า โอ้
เอ้า หนุ่มบ้านป่ามาหยังอยู่เนาะ หนุ่มบ้านป่าบ่เนาะ
วายส่วนไปกองข้าวหนู
เอาอีกแล้ว
ไม้ลับ ไม้ลับแบบเด็ดมื้อนี้นั่น เด็ดกว่ามื้อนั้นอีก
กองใส่อีก มื้อนั้นก็ไปนอนจนแจ้งโคโลก็บ่ได้อีหยัง
โอ้ย มันเป็นความลับทางราชการ
เอาเว้า
บอกบ่ได้ เขาสิไปกองก่อนไปอยู่บ่นี่อ๋อ
ไปอยู่บ่เนาะ เบิ่งอากาศมันคือบ่ส่งบ่คือแท้เนาะ หรือจังได๋ เด็ดแท้แม่นบ่
โอ้ย แบบเด็ด เด็ดกว่ามื้อนั้นอีก อีหลี บ่ได้ตั๋วมื้อนี้นั่น
มีแต่ตั๋วไปนอนเว้ย กีแต่เขาจี้อยู่หั่น
อีหลี เจ้าได้กรีดยางอยู่มื้อแลง
บ่ได้กรีดดอก
กรีดยางได้มื้อละเท่าไหร่
มันบ่ค่อยออกแล้ว ยางช่วงนั้นบ่ค่อยสิได้ดอก เด็ดแท้แม่นบ่ เด็ดแท้แม่นบ่ อย่าไปเว้าว่าเรื่องยางนั่น เดี๋ยวมันบ่ออกช่วงนี้ใบมันอันนั้น
ได้มื้อละเท่าไหร่กรีดยาง
แล้วมันบอกบ่ได้แล้ว
บอกบ่ได้บ่
มันบ่เป็นราคา
เออ เฮาไปยิงหนูขายเอา ไปยิงหนูขายมาแล้วแค่ห้าตัว
คือว่าจั่งซั่นเนาะ หนุ่มบ้านป่าเนาะ สิบ่ตั๋วกันไปกินข้าวจี่ตั๋วล่ะ
เดี๋ยวก่อนกลับมาเปลี่ยนสูทก่อนเด้อ คราวเดียว
เออ เอา เดี๋ยวสิถ่าแต่งของถ่าจักหน่อย
แล้วอยู่ว่าจ้า
ไป ไป ไป
มานอนรอยังอยู่นี่
หมายแบบว่าอีกเนาะ หนุ่มบ้านป่าเนาะ เมื่อไรแต่งของหน่อยสิ ไปอยู่บ่จ้า เปลี่ยนบรรยากาศ หาอยากหากินตั๋ว ผมยิงปลาแท้นะมึง ปลาสู้ดีเลย เป็นหยังบ่จักยิงปลานะมึงเนาะ นะ วางเขาดูซะก่อนมื้อนี้ครับ
มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้ว หมายเด็ดหม่องชวนอ้ายเพิ่นมาครับผม หนุ่มบ้านป่านั่นบ่ มันก็สมชื่อนั่นล่ะ ไปไกลกวงไปไกล มันบ่หมานครับผม เฮาก็หากินอยู่ตีนบ้านเฮานี่แหละครับผม ครับผม หากินอยู่นำตีนบ้านครับ
มา ซอกเบิ่ง
นี่ล่ะหมายเด็ด ทั้งพี้ก็เป็นทางรถเนาะครับเนาะ ครับ ทางดำรถ เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่ล่ะ หากินนำตีนบ้านเฮา ไปไกลบ่หมาน ไปนาโคกนี่ นี่ล่ะหมายเด็ดเนี่ย พอบ่ได้ตั๋วเจ้าดอก มันตั๋วตาคน ไผก็ลวงแต่ไปโคกไปหยัง เออ คนมีแต่กายนี่มันเด็ดสุดแล้ว ก็เขาว่าหมายลับน่ะ หากินนำหม่องเขาปลูกบวงไว้เหรอเฮา บ่ต้องไปเลาะยาก นี่ล่ะคือไม้ลับ ครับผม กำลังเฮาสิกองแรกพี่น้อง นี่ล่ะไม้ลับเฮา ไม้ลับหยังติ เขามากองมื้อแรกบ่ค่อยเข้าดอก บัดยามไปกินเหล้าพ้อกันเพิ่นก็ว่า โอ้ย อยู่หม่องนั่นหม่องนี่คัก เพิ่นว่า เขามากองไว้นี่ ควายแบบไล่ห้องจูดๆ บ่เข้าครับ หนุ่มบ้าน
ก็สิคืออยู่ดอก เพราะมันเป็นป่า
เออ สิคืออยู่ครับผม
กัดหญ้าคาหลายอยู่
นี่ครับผม มันเป็นป่าหญ้าคาเนาะ อันไฮ่นา ไฮ่นามันก็เป็นจังซี่แหละครับผม มันเป็นไฮ่นาแบบว่าหนูมันย้ายมาร่วมกันอยู่นี่เบิดแล้วครับ เบิ่งหนุ่มสิให้เบิ่งบ้านป่า เบิ่งหม่องนี้ก็เป็นห้วยเนาะ บ้านนี้เป็นดอนหญ้าคาบ้านนี้นะครับผม ดอนหญ้าคาเป็นแหลมนำห้วยจังซี่นะ หนุ่มบ้านป่าก็สิให้พรานใหญ่เพิ่นกองครับ เพิ่นว่าหนุ่มบ้านป่ากองมีแต่บ่เข้าว่าซั่น ให้เพิ่นดูลองเบิ่งมื้อนี้ไผสิคักกว่ากัน
ลองเบิ่งเปลี่ยนมือเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าหนุ่มบ้านป่าเฮ็ดแจ้งโพดมันตื่นเพิ่นว่า นี่แหละครับ ไม้ก็ได้ ซอกลองเบิ่งเนาะ
ออกไปพุ่นละ มันเสียงดังนี่มันสิย่างบ่ถนัด ออกไปหมองไฮ่นาหาทำเลกองเข้ามาหน่อย
มาพี่น้องมา นี่ล่ะเป็นวิถีชีวิตเนาะ ต่างฝากต้อนพี่ต้อนน้องผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยนำครับผม เอาบรรยากาศเนาะ พอได้คิดฮอดบ้านเฮานี่ล่ะ หน้าแล้งยามแล้งก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็ได้ยามแล้ง เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็พอได้มีเงินเดือนเงินดาวครับผม วิถีชีวิตบ้านเฮาก็ส่ำหนุ่มบ้านป่าเอาให้เบิ่งนี่แหละครับ บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮาคือเขาว่านั่นล่ะ ความสุขของแต่ละคนก็ต่างกันครับ แล้วแต่ความพอใจเนาะ ไอ้กองหนึ่งมาอยู่นี่ พี่น้องครับผม หวยมันครับผม ว่ามันตีนภูบนทอง มันควัดขี้ดินทรายครับผม ตอนนี้ก็คุณครับ ใหม่ๆ เลย ว่ามันภูบนทองพี่น้องคุณ มันควัดขี้ดินทราย ควัดขึ้น ครับผม สำหรับพรานเพิ่นก็กองแล้วครับ ทางด่วนอยู่บ่เฮีย โอ้ย ตาข่อยแฮงบ่ดี ข่อยสิส่องเห็นบ่นี่เอา ครับ กองเขาเพิ่น เอา ปล่อยเพิ่น หนุ่มบ้านป่ากองหลายมื้อแล้ว ปล่อยเพิ่นวิธีเพิ่นดู ครับ เฮ็ดหม่องมันเนาะ
มีแต่พาไปกินข้าวจี่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนทำเล เปลี่ยนคนมันมาดู หนุ่มป่าละพาสิแต่ข้าวจี่บ่ไหวหรอก
โอ้ เฮ็ดคักแท้เฮีย
คักแล้ว มันจังเสียงบ่ดังยามย่าง ซ่ำนี่แหละ บ่ไกล บ่ไกล ไฟมันก็รีไว้อยู่ดอก เอา ไป อีกหมายหนึ่ง หาไปเรื่อยๆ ซ้ำมันค่ำ
จักกองแล้วเฮาได้ตอนนี้นั่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากองแล้ว
ไป ไป เบิดเป็นสอบแล้วเขา ยายข่อย แม่ข่อยแล้วว่า โอ้ย จนสิบ่ให้ อันเอาไปเป็นเขากูเบิดเป็นสอบแล้วว่าซั่น หนูเขาได้เห็นสองตัวว่าซั่น
เอาธรรมดาละ หาอยากหากินมันอึดเนาะ บ้านเฮาอึดเด้ มันบ่คือหม่องมันหลาย มันอึดแฮงแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ได้จะได้หลายเป็น 20 30 ถอนขนกองเพ่งไว้ก็บ่อยากเด้ น้อยๆ สองสามตัวคือจังขัวแซ่บแท้
ไม้รับพี่น้อง ไม้รับ หมาก็มานำ สิบ่เข้าก็ย้อนหมานี่ล่ะ คือเห็นนี่ ไม้รับ บอกบ่ได้ มันไกลคนพี่น้อง คนไกลเบิด
ตอนนี้มันกินเบิดครับ
นี่ครับ ผมเฮาก็สิ มื้อนั้นหนุ่มบ้านป่ากองอยู่พู้นครับ มื้อวันวาเลนไทน์เนาะ ครับผม ผุ่นฟากดอนนี่ไป มื้อนี้ก็มาห้วยแถวหลังบ้านนะครับผม นี่ครับ มาห้วยแถวหลังบ้านก็สิย่างเลาะไปจังซี่ล่ะครับ มื้อแลง กองข้าวใหม่ กองข้าวเก่าพร้อมครับผม ประมาณสองสามมื้ออยู่มั้ง สามมื้ออยู่มั้ง กินอยู่บ่ อิหยังล่ะกินเบิด เบิ่งเบิ่ง ข่อยสิเฮ็ดให้หม่องยิง ออกดูล่ะ ผู้ใดโทรมาอีกพัน คือบ่เห็นเนาะ
เห็น เห็นอยู่ เอาเบิ่งตามันเอาเนาะ แจ้งหลายมันก็ตื่นพี่น้องพี่
เอาปล่อยเพิ่น ปล่อยเพิ่น
แจ้งหลายตื่นนี่พี่น้อง บ่ได้ยิงมันเอา แต่เฮ็ดที่บางๆ แน่ รีไฟใส่ เข้าไปใกล้ๆ 2-3 เมตรก็ได้ดอก อีกประมาณ 5-6 เมตร พอดีล่ะ ระยะส่ำนี่ ปืนแก๊ปมันบ่แน่นอน แล้วแต่มือ แล้วแต่การบรรจุ ปืนแก๊ป ของแท้เพิ่นมาแต่ยโส <laughs> บ้านป่า ไป ย่างยังว่ากัน ที่นี่ก็ย่างอ้อมหมดที่ว่า กินจนเบิดเลยพี่น้อง กองเก่ากองนี่ครับ กองไว้แล้วบ่ได้มาเบิ่งสองมื้อครับ เคลียร์จนมุ่นเลย จนได้กองใช่ไหม คิดว่าบ่น่าจะพลาดครับ สิได้เจอตัวอยู่ดอกมื้อแลงนี้ นี่ให้กันหนุ่มบ้านป่าอาจสิได้หิวหางครับ เดี๋ยวจังถาเบิ่งมื้อแลงครับ ไปเรื่อยๆ
เฮาก็สิไปทำเลเนี่ยครับผม ครับ หน้านี่ป่าหญ้าคามันก็อันนั้นล่ะเนาะ มันเริ่มจากเซาแล้ว จากหยังล่ะครับ คลองก็เริ่มลบแล้ว งัวควายก็เหยียบแน่ คันบ่ซอกเบิ่งอีหลีมันก็บ่เห็นเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันมีหนูอยู่ครับ มันขวัด อันนี้มากองใส่กองเก่าคือเก่าครับผม แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เฮาแต่ถ่ายนี่ล่ะ หนูทางบ้านป่ามันอืดครับพี่น้อง ขนาดมาอ่อยไว้ก็ยังบ่ค่อยอยากมีปานใดอยู่
ห้อยกินแต่ว่าคันคือจังขี้ก้อนน้อยๆ นี่ กินหนูน้อยวะ กิน เอาไว้ไว้นี่ เนี่ย มา
นี่ อบซะนะ ปล่อยพรานใหญ่เพิ่นมื้อนี้ นี่ครับ อ้ายชายเฮ็ดคลิปนำกันนี่แหละ พอดีเปี้ยง ยิงบ่ถืกก็สิแล่นมาตำบ่วงเฮานี่เฮา นี่ เฮาเอาสองอันเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นขาวๆ เห็นบ่พี่น้องบ่วงเขาน่ะ เฮามันมีแผนสอง เทื่อยิงบ่ถืกก็พอดีแล่นเข้าบ่วงเขาโลดครับ มันออก เสร็จ
อ่ะ โอเค อีกสองกองใกล้ๆ กัน ไป ไม่ นี่เบิดแล้ว มา มา
ครับผม อีกไม้หนึ่งครับ นี่ก็เป็นบ้านคนนะพี่น้องครับผม บ้านหนุ่มบ้านป่าครับผม เฮือนพี่น้องข้างๆ หนุ่มบ้านป่า นี่เฮาข้ามห้วยมาฝั่งพี้ครับผม บ่ต้องไปหากินไกลพี่น้องเอ้ย นี่ใส่นำแถวหลังบ้านเฮานี่ล่ะ มาหาซอกเบิ่งครับ กองข้าวเก่ากองข้าวใหม่ปนกันไปนำครับผม
นี่ขวดใหม่ๆ เลย
เบิ่งนายพรานเพิ่นมาขวัดใหม่ๆ แล้วเพิ่นว่า นี่บ่ เปรียวมัน
ความแตกต่างคือดินหนาแล้งแนวนี้เห็นบ่มันขวดออกมาใหม่ นี่มันจะเป็นขวยเก่ามันจะเขามันขวดตั้งแต่ข้าว เขาเจ้ายังไม่ได้เกี่ยวเขาเขียวเขายัง นี่ไม่ นี่
เปรียวเธอได้นี่เนาะ
จักเปี่ยวจัก
ตัวใหญ่อยู่บ่คือหูหน่อยแถว
หนูมันยืดอยู่ในได้เวลาของเขาในหู
เนียนบ่
เอาก็แม่นเลยเนาะ แม่นจังไหนถามกูเป็นกูเรียนมา
เรียนก็เรียนครับท่าน ให้ได้ยิงเด้อ โอ้บรรยากาศตะเวนบ้านบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย หนุ่มบ้านป่ามาพอแนวนี้ก็ บ่อยากไปแล้วครับกรุงเทพนี่ ว่ามันบ่มีเงินมีทองก็สิขออยู่บ้านเฮาพี่ละครับบ้านมันได้มาแล้วเนาะ ก็สิมาตามวิถีเคยอยู่แต่สมัยเป็นบ่าวแต่สมัยเรียนมันล่ะครับ พี่น้องเบิ่งท่านเพิ่นว่าอันสิสอกเบิ่งคักว่าเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ว่าซั่นพุ่น ว่าเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์แบบใดอีก
เว่แบบกินข้าวจี่บ่หรือเว่แบบไหน อ่ะเดี๋ยวหูกันมาแรงครับ มือหมานมือบ่นี่ละหาอยากหากิน จากประสบการณ์มันก็ น่าสิมีโตอยู่นะมันน่าสิพลาดนะ
ไม้แนว
ไม้แล้วนี่
ไม้มองเหยียบนี่เด้
เอากาวตัวนี่ ไปหาอีก
โอ้ยสองทหารเสือเพิ่นนี่ เอาให้ข่อยไปอบใส่ไปยังไอ้หนุ่ม
บ้า
เอาอีดีตัว คือมันน่าแซ่บแท้ตัวนี้ ครับผมหนุ่มบ้านป่าก็เอาบรรยากาศบ้านๆนะครับผม ตอนพี่ตอนน้องผู้อยู่ไกลครับผม เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้านเนาะ ทางด่วนอยู่หม่องนี้
เหมือนเดิม
หนูสิบ่ตื่นขาวๆว่าแม่เทื่อดวงอาทิตย์ส่องอ้วนเดือนอีเกิ่งส่องยามมื้อแลง
เดือนนี้ได้มันเป็นเดือนแรกเดือนหนึ่งเนี่ย
จะค่ำมื้อนี้
จักมันก็สิดับแล้ว
มาพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิพาไปเบิ่งกองเขาไม้เก่าเฮาบาดครับ ไม้เก่าแต่ว่าหนูมันยังหลายครับมือห้องจูดๆอยู่มือเฮายิงบ่ถือกันละ เบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่น
กินเบิดอยู่เด้อ
ในการอยู่พี่น้องในการอยู่ พุ่นนะเบิ่งกล้องโฟกัสบ่ ปล่อยนะไอ้พานเพิ่นเฮ็ดตู้มื้อนี้ พานใหญ่เพิ่น กองได้ยิงบ่ถือว่า อดว่าเนี่ยมื้อนี้บ่มีน้ำพี่น้องนะสิได้รุ่นเลยมื้อนี้ น้ำบ่มีครับมื้อนี้มื้อนั้นพาน้ำยิง พาน้ำบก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 ยิงมื้อนั้น
เอา
ปลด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 เลยมื้อนั้น
เอาเบิ่งบาท
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งกองนี่ นี่ละอันลูกปืนบาดแผลนี่ นี่ละมือยิงมาถือกันพี่น้องคลิปเก่าเขาน่ะพูน มื้อนี้มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฟานทางด่วนมอเตอร์เวย์มองนี่ตัวใหญ่มองนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยหนุ่มบ้านป่าแล้วสิบ่เห็นกองเขาน้ำผ่านมันเจ็บ
เห็น
มัดแนว
น้ำขึ้นมันก็ เบิ่งตามันเนาะ
มากับมานำพี่น้องเอ้ย สิขอมันไปอบอยู่ดอก นี่ บางนี่แท้สิน้ำก้นห้องมาแรงนี่ ครัวเป็นครัวครับต้นหมาสองตัวนี่ ไก่น้ำให้หน้านี่ จนเบิด บ่ต้องหาในป่าครับ ครับพี่น้องผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับผมตะเวนกับสิตกดินเนาะ ไม้เก่าครับผมไม้มือวันวาเลนไทน์ครับผมแต่ว่าหนูยังไหลครับมองนี่ เอาไปกวางใส่กวางเก่ามันเนาะ ห้องจุดๆเพิ่นบ่เข้ากวางเขาครับ แสดงว่าเพิ่นบ่ทันหิวบ่หรือจังไหนบุ
เดี๋ยวมันจะลงสองตัว
นี่พี่น้องมองหนึ่ง มองเฮ็ดนมบ้านป้าเฮ็ดทางไว้ครับมองนี้ พุ่น พรานเพิ่นกำลังซอกหาอยู่ เป็นไงเฮีย ทางด่วนมอเตอร์เวย์อยู่บ่ เกตเขาว่านลงสียายเพชรบ่
นะ
ทางมาอุตส่าห์เฮ็ดไว้พี่น้อง มึงเดียวทาง กล้องมันอยากเบลอจักหน่อยเนาะครับเนาะ มันเป็นโหมดภาพยนตร์ โอ้ งามเว้ย บรรยากาศแลงๆ เฮา
อยู่หั่นบ่ อยู่หั่นบ่ดิ
บ่มี บ่มี
บ่เป็นตาเฮ็ด
บ่
ลูกสมุนก็คัก โอ้ย มานำดีแท้ๆ สมุนนี่ก็ได้ มื้อแลงบ่ได้มาดอกกูนี่ อ้าว
ครับพี่น้องผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็พาไปกองข้าวเบิดล่ะครับ ทั้งเบิดน่ะบ่ประมาณจะกองหื้อนายพราน 20
ได้อยู่ดอก
20 ครับผม ก็บรรยากาศยามแลงๆ ครับ ยามแลงมันทุ่งไฮ่ทุ่งนา พี่น้องเฮาเบิ่ง จั่งติดตามเบิ่งพี่น้อง คลิปไปยิงสิหมานบ่เนาะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็คือสิไว้ส่ำนี้ครับ จั่งไปเบิ่งตอนยิงเนาะครับเนาะ งั้นผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มบ้านป่าแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับอ้ายเพิ่นนี่ล่ะ กับทีมงานหนุ่มบ้านป่า ปลาค่อน้อย <laughs> ไปพี่น้องไป สิค่ำก่อน